อืมกันเอาเอา เอา โอ้ย อี โอ้ยสั้น
ลงหลังหลังลงหลัง
อือเต็มแรกมาแล้วครับไม่ทันได้ถ่าย อืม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 นี่ลมแรงนิดนึง อืมอืมทัน อืม อ๋อ เดี๋ยว ลา สองตาสองตัวกับออดนี่ เอ้ย สวัสดีครับวันนี้ก็ลงทะเลกันอีกทริปหนึ่งครับ นะ นี่วันนี้อยู่ที่ราวัยครับ ราวัย ขนของกันก่อนครับ วันนี้ก็มากับไตเอกครับ นะ เป็นเรือสามใบเทาครับ ลงเรือหน้าหาดเลยครับหน้าหาดราวัย ที่ฝั่งใกล้ๆกับคลองนะ อันนี้สะพานสะพานข้ามข้ามมาฝั่งราวัยครับ แล้วก็นี่หน้าหาดขี่เรียบมาหน้าหาดเลย นี่มาลงกับฝั่งเอกครับ
มาเลยปะ
นี่เรามาจุด จุดแรกครับวันนี้ลมแรงนิดนึง นี่จุดแรก หัวเภตราครับ
ยับมันมันเบา
ยังมึนๆอ่ะ
ที่เฟกันเลย นั่นน่ะได้
เอาเลยมา
หมายเลขเลยกู
จริงอ่ะเรามาท่าน ไม่ได้ใต้ที่ได้
อยู่เองกันเลยเอ้า
เฮ้ยตาตานี้ลงได้ไหมท่าน
รถดีบ้าง
เริ่มความไม่ได้เลยล่ะ นักเลวกูเลย
ปั่นเด้อปั่น
เอามาท่ มึงไม่ตากูเลย
ไหนวะเฮ้ยนี่แค่ยกไหมคัน ไม่น่าหรอก นอกนอกนอก
อืมงู
อายุแก่ๆคือเอาขึ้นเลยน้องเพชรนะ
ไม่มีเป๊ะ
สัน
เท่ๆพวกเลโรจีอัตล่าเลย
ไอ้เหี้ยโอ้ย
ไอ้ดัน โอ้
นั่นแหละ
สวยงามมุ้ย
สวยงามเข้าตาเป็นตึกเลย
สวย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 
สันโจกองวันที่
เอา มันยิ่งแล้วมันได้ลาวอ่ะ ระวังเพชรนะ
กลับกลับ
เอา
อ๋อเดี๋ยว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  มัวเขาลอยอยู่เลยดิ นี่เต็มแรกมาแล้วครับไม่ทันได้ถ่ายครับลงไม้แรกไม้แรกเลยไม้แรกนี่ไซส์สวยเลยประมาณหนึ่งกิโลได้
เอา กิน เฮ้ยใครทำมือ
นำไปไหน
นำไปตายเรือ
ตอนนี้วะ
ร้านนี้ตรงเลย ก็ผู้ปราบอยู่หนูเนาะ
อืม มาจบจริงอ่ะ อืมกันเอาเอา เอา อืม สุดเบอร์
วันนี้ก็ได้ที่หนังเลยมากันนะต้องกับเยอะแล้ว
เออ
ช่วยช่วยช่วยดิบ้า
เดี๋ยวพี่โจ้กูดูไม่ได้แล้ว
อ่า
ยับ
โก้โก้โก้ดีบ้าดิ
โค้อย่างเงี้ย
บ้า
มาจัดมาจัน จัดมา
ให้เลยมั้ง
ใต้เด้ใต้เด้เออ เอา สุดเบอร์จริงจัด
เดี๋ยวเราตาดังเที่ยแล้วเดี๋ยวบอก
อืม
โอ้ย
เอา
นับนับทรงคนเดียวเลย
โอ้โห สุดเบอร์
โอ้ยชัดเจน
<laughs>
ฮะ
โอ้ยยังไงวะจังหรอ ตกนี่นะ
ยังซื้อเร็ว
ตกนี่
เออ ยัง
รถลาวแล้วรถลาว
กินไตทองเลยก่อนอ๋
มึงบ้องก็ได้พวกเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืม อืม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 โดน โดนโดน โอ้
ไม่ไม่ไม่
ตัวไม่ไงตัวไม่ไง
สาว
อืม
จับขึ้นหรือเปล่า
ยกก็ได้
ยกได้ไหมปือ เออ
ไอ้เราเฮียอยู่กันนะ เอ้ยตับกันเลย โอ้ถ้าว่า ที่เลย
นี่ครับคนเต็มเลขมาแล้ว มองไซส์สวย กินอะไรตัวนี้นี่อะไร
ใครทำมือ
ทำมือครับ สียอดต่อ โอเคครับฝากไว้ด้วย มาอีกที่หนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่ง ของเกาะเปตาเหมือนกันครับก็ นี่ครับเป็นหัวเกาะเปตา
เหมือนกันเลย
จุดนี้เลย
ไม่อัดแล้วกันดิสู
อืมหนู
อุ้ยครบเลยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย รัดมานุกง โอ้
กี่โมงมันกี่โมงมันไทย
ใครจับมือใครจับมือ โอ้ เบาโอ้เลยเบา
ฮะ
ดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยี่สิบกรัมก็ถึงหมื่น
เนี่ยตรงนี้ครับ
โอ้ตาลัง
โอ้ยที่เทียบที่เทียบ
ตลาด
เสียดเสียดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันล็อกเลยมันล็อกแล้ววาง
เอาเอาอ๋อก็ตายแล้วมาเดียว
ไม่ดี
ล่ากดไปเลยไม่พื้อ
เอาหัวเลดเนาะ
อืมลมอลุดอืม
โอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ย
ลุดฉันเลยลุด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 
ยิงไหมอ่ะ เดี๋ยวคนนี้ยกเก๋นี่
ย้อน ย้อนไปเลยย้อนไปเลย
ดำลงไปเลยดิป่ะ
ฮะ
ดำลงไปเลย
อืมอืมฮะ
ดำลงไปเลย
อืมอืม ลมอลุด
อุ้ยเบา
สัตว์เอ้ย
เฮ้ยซาเลยเลยปิดเบรกเลยดิ
เออ ปิดเลยเดียว
เลย เอ้ยมันคงกูจับมันที่ไม่ออกเลยคงกู อัพ
อืม
เออ
นักเลวนี่
ต้องรู้ว่าน้อง
ได้เลย
โอ้ร่องโลอีกเดียว
เบรกต้อง เบรกต้องรู้เลยน้อง
เออ
อ่าตัวสองที
สองโลไอ้ก่อน
ตาใหญ่ตาตาลุนมัดใจใหญ่
อืม
โอเคไม่มีเยอะเลย
เออมันเน้นของกูก่อน อืมอืมอุ้ย
เลยเบา
ตัวตัวตัว อืม
ก็ได้
เอาไปเอาไป
บางบางก็ได้กินไปนิดเลย
ไปพี่น้าเลย
จัดไปจัดไป
บางอย่างหวานเลย
ไปพี่น้าเลย
เจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเกินหวานเจี๊ยบโกเลยของบาง โอ้ใช้ได้ใช้ได้ หวานเจี๊ยบโกเลยนี่ของบางก็ดี
จัดเลย
เอ๊ะเจ้าเคยนำเทียมเยอะๆด้วย
เอาโค้งมาดิ บักเลยโค้งอยู่นั่นเลย
ชมชมเดี๋ยวดิ
อ๋อ
เบาๆเยอะๆเลย
น้อยโคอยู่หน่อย
ตายกก็ได้ จากที่ส่งตายกเลย
ติดติดเต็มยกได้เลย
ล้างมา
ใส่ชู
ตัวนี้มาเขาก็มือเดียว
มันรอว่าแต่ที่ปากเค้กมา
มันมันมัน
มันเหรอ อ๋อ ไม่ปื้อไม่ปื้อ
อ่านั่นละรอยปลาก้อยซ่านนั่น
เออ
อันนั้นตินาปากนั่น
อืม
เออมันมันมัน
เออ
ประมาณ
นาปากแค่กัน
ไม่ปื้อเอาไม่หลา
มาเลยมาเลย
มวยมันจะเล่นที่ตัวนี้
แล้วก็ไปไหนวะ
นำปลาได้เลยอาจารย์นะที่จาน
อืม
อ่าขาดเลย
โอ้ย อ๋อ ซาก เตะเกี้ยวเตะเกี้ยว
แล้วได้ อุ้ยสักสัก
อี ปุยสั้น
ตามเลยเลย
อืม เอาขึ้นเลยฟิตเลยฟิตเลย เออ อืม เออ
อย่าไปด่าเดียวกันเลย
เดี๋ยวจิ๊กทำมือครับสีเขียวโดนปลาสากตัวนี้น่าจะห้าโลได้ไหมล่ะ น่าเซ่เนาะ น่าจะสี่ครับนี่ โดนกับเหยื่อจิ๊กทำมือ ใหญ่มากคลื่นแรงสุดๆครับวันนี้ โอเคครับ
เบา
เออ ทำปูได้ อืม นี่ผมทำทำได้ที่สองตัว สองตาสองตัวกับใน
ธรรมดาเลย
ปลาเขาคนคนละแบบเลยนี่คนละแบบนี่เขาก็เลย
ใส่บัว
ใส่บัวเนี่ย
เขาติดฝา
<laughs> ก็ฝึกก็ฝึก
เรือตานี่อยู่
เวียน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 หัวเรือ
ยืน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 
เวียนเวียนเวียน
โจมโจมโจม
อัดขึ้นมาเลย ได้ได้ไหมปือ
โอ้บังกันหรอตานี้ได้กันเนาะ
อันนี้ดิ โอ้ละ
ลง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 
โยนแล้วไปดูเลยมาให้เลย
น่าวาซากก็ตาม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้ก็ก็ไปแล้ว คุณลูกค้าแล้วมันลูกค้านี่นะครับ เนี่ยไม่จะขึ้นเลย มันเก่งกันนั่นแหละเออ
เออเรือเรือเรือใจเย็นๆอย่าอย่า
วิ่งเยอะวิ่งเยอะ
อย่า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 กุ้มอย่ากุ้มรอกัน
อย่าสร้างเลยมา
<laughs> จอนเออ
เรามามันรอเลยละ
ว่าโจ้มามนี่แต่ว่า มันมันมันโซนักมา
โซนัท
โซมามไง
โซนัทโซนัทไม่ถ้าว่าโจนะมันขึ้นเลยเรา
เออนอ
เราขึ้นมาดี ไม่หวังเลย
เออตามเลยตามเลย
ก็เราลงไม่ได้เลยให้ยกไม่ได้
เออ เนี่ยเพื่อเปลี่ยนเลยดิ
เดี๋ยวทำไม่ทำไม่
อืม
ไป ไปขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ค่อยแบบ
นู่นนู่น
มา น่าจะไปไหนดี
ได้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  เออฮะให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน
ไปไปไป
อ่า
เรือเวียดนาม
ให้มันไปเลยเอามุน
โดดมาเลย
นอน่าว่าจม
เรือเวียดนามอยู่ไม่มือ
โค้ดได้หรอนะ เนาะ กันนี้กันนี้ใช้กิโล
ขึ้นละขึ้นละซ้ายอย่าย้อนมึงนี้ซ้ายอย่าย้อนไป
ใส่ไม่ขึ้นอ่ะ
บอกบอกบอกคำด้วย
อย่าย้อนอย่าย้อนอย่าย้อน เรือสามอยู่ โอ้
นี่ตายแล้วนี่นี่ไหม นะสามเอ็ดไปดูโอเค
เออเล่นไป
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้มันเล่นไปก่อนให้มันเล่นไปก่อนให้มันเล่นไปก่อน
กันกันจะจะกำลัง
อ๋อจมจมจมลงไปอีกเออ
อย่าไปทำกัน
เออ ได้ได้โผล่ก้นโผล่ก้นโผล่ก้น
อ่าปลดล็อกแบบนี้มึง
เออโซลิดกลางได้นั่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออคอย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  เย็นเย็น
ตัดไปจากมือได้ไม่เอาเอาไปจี้
ไปตายเย็นนะ ที่ทำมวยหรือผ้าครบไม้ของเองครบไม้ของเอง
นี่เลยต้องขับลำนี้มาโน่
ไม่บางที่ดูครบเนี่ยเล็กนั่นเนาะ
เออ ได้จอเล่ไปแล้วเนาะ
โยมโยม
มาชกกับมองเยย
ตัวว่าว่าโชมนี่ตัวมันขึ้นมันขึ้นยาก
ไม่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 ต้อง
มันไม่ไม่ต้องเบิร์ไม่ต้องเบิร์
อัดไปอัดไปเรือตามอยู่เรือตามอยู่ เรือประคองอยู่
เอออย่าอย่าไปเบิร์อย่าเบิร์
เรือประคองอยู่อัดไป
เอออัดขึ้นมาเลยขึ้นเลย
มา อัดมามาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาขึ้นมา
ขึ้นมาแล้ว
เอ้าเอ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมันยอมมันยอม
เยอะถ้าเคยเคยเยอะ
อัดมาอัดมาอัดมา
น่าจะเป็นโชมนี่สนิท
เรือประคอง
โชมเอ่ยโชมงามเนาะ
เอาเอาเอา
จมจมกันจมกัน
ตัวตัวไปทางนู้นดิตัวตัวไปทางนู้นดิ
ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม
มาแล้วมาแล้ว
โชมโชม มา มา อะไรวะ ลงมาเออ
แต่ท่านฮะที่คืนตาเทวาเราล็อกไปก็ก็ดังหมดดีเนาะ
เออ
บุกหมักแม่นบุก ตาลูกเดียวเลย ก็เลือกที่จะไปบอกก็เนาะ
อืม
ขึ้นใหญ่ป้าใหญ่
คือบ้า
ฮะ
ร่วม
จริงอ่ะ
เออ
อ๋อมาเลย
มาพบกับงาม พอจังว่าเรือตึงอะไรเราเยอะเยอะ
ไม่รู้เลย
รับตีเดียวมา
เออเตะดึงมาเตะดึงมา
ว้าย
เออ
โอ้ย
ไม่ไหวเลย ดูคลื่นสองเมตร สองเมตรกว่า ด้านหลัง หัวแหลมตรงหัวแหลมพอดีเลย อยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ เป็นไงบ้าง ไม่ไหวไม่ไหวบอกไหวครับฝนก็ตกครับวันนี้ ทั้งคลื่นทั้งลมทั้งฝนเลย ครบสูตร ไปหาที่หัวแหลมตรงนู้นก่อน
อย่าบอกอย่าบอกไม่เอาไปเนี่ยเลย
อืมอืมทัน อืม จีมกมาเร็วจีมกเร็ว เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพันคุณ
เร็วเร็วจีมก
ลูกจะลูกเลย
ไปยิงลงมา
ตายเลยตายเลยตายเลย
ไปเบ้า
โอ้บอกเลยบอกเลยหมายเลขมีวัง อืมนู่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  อืม โอ้โห
นี่แต่ไม่กันเลย
อืม
ก่อนจะออกมาเราหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โอ้โห
หายนี่
นี่ ทุกคน ลงไปไม้เดียวเลยครับ ออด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 นี่
ช่วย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 อ๋อคนทำทำให้พอดีเลย
จิ เหยื่อทำมือครับนี่
เดี๋ยวทำมือไม่เราไม่ได้ทำเลย
สองสองเงี้ยงเลย พี่ครับฝากไปด้วย อืม
โอ้โหอืม
โลอืม สุดเบอร์
เออ
โอ้ ย
เอาเถอะเอา
อืม
มาตะมือตะปัดกำเออ
นู่นู่นี่โอ้
เออเออ
นั้นคนได้
นั้น นั้น
นี่กี่กี่
เออ ความจริงเลยว่า
โอ้โห
ระวังอ่ะ
อืม
ระวังอ่ะโอเค อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
อืมตัวนี้เลยเลยตัวนี้เลยเลย
อยู่เลย เอออยู่
เรื่อยเรื่อยเรื่อยเออห้ามมันวิ่งไป
เอาเอาตามตามตาม
เอาข้ามข้ามข้ามเออ
เออยิงเลยอ่าโอเค
เอาเอาเอา เรื่อยๆเล็กๆเออ
ระวังระวังระวังใหญ่ใหญ่บ้านพวกเรือมาเออ ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
หลักหลักลงหลักหลักลงหลัก
อืมอืมอืมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เสียด
อ๋อนั่นแหละไม่อือ เอ้ย เอ้ยนี่
ระวัง
เอาวางว่าเอาเอาเอาลงก่อน
เดี๋ยวไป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 นรกนี่นรกนรกนรกเออ
เออ
อืม
เอาถึง ถึงเถียงกาชูเลยเอาขันตังก่อน
โอ้ย
เอาปลาเอาปลาชู
อ่านอ่าน วันล็อกแล้ว
อืม
ได้รับเลย
ได้รับแล้วได้